ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพิธีกร คุณกฤษกับคุณเนตรนะคะจากเวทีใหญ่ค่ะก็เจริญธรรมสำนึกดีนะคะมวลชนคนดีของประเทศไทยผู้ใฝ่หาความยุติธรรมทุกท่านค่ะ ก็ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะชื่อผ่องไพธรรมก้าจนค่ะปัจจุบันก็เป็นนิสิตระดับปริญญาเอกนะคะมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่สาขาพระพุทธศาสนาค่ะวันนี้มีความยินดีนะคะที่จะมาเสวนาในประเด็นนะคะ ในรายการของเรา รายการของเราชื่ออะไรพอจำได้แล้วยังคะคปท.Talkนะคะมาร่วมกันนะคะในประเด็นค่ะวันนี้นะคะ รักษากระบวนการยุติธรรมได้ก็รักษาชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนได้ รักษากระบวนการยุติธรรมไม่ได้ก็ไม่สามารถรักษาชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนได้วันนี้นะคะก็มีผู้ร่วมรายการทั้งหมด4ท่านนะคะแล้วก็ประเด็นร้อนมากเลยนะคะวันนี้ไม่น่าจะมีประเด็นไหนที่ร้อนเกินหัวข้อนี้ค่ะพาดหัวข่าวว่า นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเดินทางออกจากโรงพยาบาลตำรวจโดยสวมใส่หน้ากากและเฝือกที่คอนะคะเดี๋ยวเรามา ร่วมฟังความคิดเห็นนะคะของผู้ร่วมเสวนาท่านแรกค่ะ ท่านแรกนะคะก็คือ คุณเอมออนนะคะคุณเอมออนศรีทองฉิมปัจจุบันอายุ60ปีนะคะการศึกษาท่านสั้นๆท่านบอกว่าจบพยาบาลนะคะ ก็รับราชการมา35ปีค่ะไม่ทราบว่ามีทัศนะอะไรอย่างไรคะเกี่ยวกับ ประเด็นเรื่องของคุณทักษิณเนี่ยออกจากโรงพยาบาลตำรวจแล้วมันเกี่ยวข้องกับการรักษากระบวนการยุติธรรมอย่างไรเชิญค่ะ
ก็ขอบคุณ มากนะคะ ก็กราบอาจารย์ที่เคารพยิ่งค่ะ แล้วก็เจริญธรรมสำนึกดีทุกท่านค่ะ ขอเรียกกำลังใจหน่อย พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า พี่น้องเอ้ย โอเค ชัดประเด็น <laughs> เนื่องจากตัวเองเนี่ยทำราชการเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพมายาวนาน 35 ปี 35 ปีนี่เกือบเป็นเกือบตายก็หลายรอบ ตัวเองเกือบเอาชีวิตไม่รอดกับการแพทย์แผนปัจจุบัน หมอบอกว่าอีก3 ปีต้องตาย แต่มาพลิกชีวิตตัวเองได้แค่5 วัน หายเด็ดขาดมา 27 ปี ไม่ต้องใช้ยาใดๆทั้งสิ้น แล้วก็มีประสบการณ์สูงมากดูหน้าปุ๊บก็รู้ว่าไปทำอะไรมา ตอนนี้อะไรมันกำลังจะวายไตมันกำลังจะวายหัวใจกำลังจะวายก็จะพอจะรู้เพราะฉะนั้นด้วยการคร่ำหวอดในเรื่องสุขภาพแบบนี้เพราะอยู่ ICU มา17 ปีแล้วก็ตรวจไข้เบาหวานความดันไขมันโรคเรื้อรังทั้งหลาย18 ปี 5 เดือน ก็พอจะรู้ว่าเห็นหน้าคุณทักษิณปั๊บ ก็รู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้นนะ ตอนแรกก็หมอก็วินิจฉัยว่า มันเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่นอนสวิงริงโก้ เอ๊โรคนี้แปลกๆโรคแบบนี้นะ มันไม่ใช่อาการทางกายแล้วนะ ใช่ไหมใช่ไหม มันอาการทางไหนคะ มันอาการทางจิตอาการทางจิตส่งโรงพยาบาลผิดประเภท ผิดประเภทไหมคะมันต้องส่งโรงพยาบาลอะไรคะที่เนี่ย <laughs> มันต้องส่งเขาเรียกศรีธัญญาไหม
ก็ทางรักษาเกี่ยวกับโรคจิตขึ้นขึ้นลงลงโดยเฉพาะนะคะ
ใช่ แล้วก็เมื่อวานหมอตุลเขาก็ฟังหมอตุลพูดวินิจฉัยว่าโรคนี้วินิจฉัยแล้วเป็นโรคจิตอ่อน ก็คือจิตเขาอ่อนแอเขาเป็นคนกลัวการติดคุก <laughs> มากสูงสูงมากเพราะฉะนั้นโรคจิตนี้ต้องรักษาด้วยธรรมะมันถึงจะรักษาได้เพราะว่าทางการแพทย์แผนปัจจุบันนี้ใช้ยาไประงับอาการไอ้ก็หลับปึ๊ดพอหลับปึ๊ดนี่โรคจิตนี่นะมันเวลามันฟุ้งขึ้นมานะต้องคุมเด็ดเดี่ยวเลยนะต้องคุมเข้มแข็งต้องมีกล้องส่องด้วยว่าตอนนี้คนไข้มีอาการเป็นยังไงบ้าง แต่ที่นี่เขาไม่มีนะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็นี่คือความผิดพลาดของโรงพยาบาลตำรวจหน่อยหนึ่งว่าไม่ได้มีกล้องส่องจับว่าคนไข้ตัวนี้มีอาการจะอาละวาดหรือเปล่าหรือมีอาการสลบไถลไม่รู้เรื่องทีนี้เขียวก็ดูนอกจากเมื่อเช้าเราก็ไปอยากไปเยี่ยมท่านหน่อยว่าท่านสุขภาพดีหรือเปล่าเพราะว่าอาการเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนี่มันไม่ใช่ดูกันง่ายๆเดี๋ยวมันปุ๊บปุ๊บปั๊บไปปั๊บได้นะเพราะฉะนั้นก็ไปเยี่ยมหน่อยหนึ่งนะเดี๋ยวบังเอิญไปไม่ทัน <laughs> เนื่องจากเราโลเทคโนโลยีไปหน่อยหนึ่งก็ไปช้าไปหน่อยหนึ่งพอต้องเปลี่ยนจุดเป้าหมายว่า ไม่ต้องไปเยี่ยมก็ได้ส่งกำลังใจไปเยี่ยมท่านก็แล้วกันเนอะ ก็ ดูหน้าก็นั่งดูใน อะไรนะโทรศัพท์ไอ้แผ่นที่มันมีภาพผุดขึ้นมาได้นะ <laughs> ดูโทรศัพท์ก็เราเห็นว่าโอ้นักข่าวถ่ายรูปมา ที่คอก็ดามคอสงสัยจะนอนมากคอเคล็ด แล้วก็ที่แขน <laughs> ที่แขนก็ใส่ สลิงเอาไว้นะคะดูหน้าก็ดูโพสก็ไปใกล้ๆแล้วก็ขยายฟึบฟึบดูหน้าโอ้ ตาบวมด้วย ตาข้าง ซ้ายถุงใต้ตาบวมถุงใต้ตาบวมนี่เป็นตัวบ่งชี้เลยนะ บ่งชี้หนักๆเลยนะว่าตอนนี้อาการไตมันอาการหนักมากเลย ไตกำลังจะวาย น้ำมันเกิน คนที่น้ำเกินเยอะๆนะในร่างกายน้ำเกินเยอะๆเขาเรียกว่าอาโปธาตุเกินน้ำเกินธาตุน้ำเกินมันจะคุมสมองไม่ค่อยได้มันมีความอยากพุ่งไปข้างหน้ามันจะเกิดอาการโลภอย่างรุนแรงไม่สามารถควบคุมอาการอยากได้ นี่คือความจริงนี่คือความจริงแล้วเขียวก็โพสต์ดูอีกครั้งหนึ่งก็ฉีกเข้าไปดูปุ๊บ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 จมูกก็บวมเฮ้ยจมูกบวมนี่มันไม่ธรรมดาเหมือนกันนะมันบ่งชี้ว่าหัวใจ ทำงานหนัก กำลังจะ ไม่ได้บอกนะไม่ได้พูดนะว่าวายอ่ะไม่ได้พูดแค่บอกว่ากำลังทำงานหนักแค่นั้นเองหัวใจมันเลยบวมเซลล์มันเลยบวมตึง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 พอเซลล์บวมหัวใจทำงานหนักนี่เขียวสงสารมากเลยนะเพราะว่าตอนที่นั่งเครื่องบินมาวันที่22สิงหาใช่ไหม ตอนลงมานี่กระฉับกระเฉงกระชับกระชวยหน้าตาก็ มันก็กระชับกระชับนะ พอมาให้คนไทยด่าเนี่ย ไม่ใช่ด่านะโทษชี <laughs> ทุกวันทุกวันทุกวันนะก็มีการแบบนี้ขึ้นท่านก็คงทุกข์ที่ใจมากขึ้นนะพอทุกข์ที่ใจปุ๊บมันก็ส่งผลมาที่ร่างกายหัวใจกับไตมันก็เลยต้องทำงานหนักไงเพราะมันต้องคิดมากไอ้คอร์ติซอลที่มันหลั่งออกมาที่ฮอร์โมนแห่งความเครียดก็เรียกคอร์ติซอลอะดรีนาลีนมันก็หลั่งออกมามันก็วุ่นวายฟุ้งซ่านไปหมดเลยโอ้โหน่าสงสารพวกนี้นะน่าสงสารมากเพราะฉะนั้น <laughs> จำเป็นต้องใช้ธรรมะโอสถไปรักษาอาการแบบนี้ต้องบอกท่านว่าต้องไปน้ำของเหลวหน่อยของเหลวที่จะไปกินอย่าไปกินเลือดเนื้อประชาชนมากเกินไป เพราะว่าถ้ากินเลือดเนื้อของเหลวมันเกินพอของเหลวมันเกินสมองมันจะฟุ้งพอฟุ้งมันจะอยากไม่หยุดมันอยากไม่หยุดมันเห็นภูเขาทองคำเท่าภูเขามันก็ไม่พอเพราะว่ามันเล็กไป <laughs> นี่คือความจริงนะคะนี่เขียวพูดความจริงนะ ถ้าแล้วก็ท่านสงสัยพอมันถูกความร้อนเข้าร่างกายมากๆเผาจน heartburn ก็จะหัวใจอ่ะหัวใจมันร้อนอ่ะนะหัวใจมันร้อนธาตุไฟก็จะแทรกธาตุไฟก็จะแทรกพอธาตุไฟมันแทรกเกิดอะไรขึ้น มันจะอาการโทสะจะขึ้นมามันจะโกรธหูวิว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  คอเลยมีปัญหาด้วยไงพอมันขึ้นที่คอขึ้นที่หูโอ้วิ่ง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  <laughs> ลมออกหูก็อยากโกรธหูดับตับไหมอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น วิธีนี้ต้องมาแก้ไขไหมต้องใช้ธรรมะไปช่วยอีกนะเดี๋ยวก็น่าจะเข้ามาเข้าคอร์สพวกเรานะเราจะมีคอร์สสุขภาพ พรุ่งนี้เราจะมีคอร์สสุขภาพแก้ไขโรคน่าจะเชิญท่านมาแก้ไขตรงนี้ด้วยเพราะการแพทย์แผนปัจจุบันนี้รักษาไม่หายโรคเนี้ย มันต้องใช้การแพทย์แผนพวกเรานี่แหละมันต้องแก้ที่ต้นตอต้นเหตุดับทุกข์มันต้องดับที่เหตุดับที่เหตุได้ทุกจะดับเพราะฉะนั้นมาแก้ใช้ยาไประงับอาการชั่วครู่ชั่วคราวไม่หายพอหมดยาอาการก็จะคลุ้มคลั่งเหมือนเดิม ใช่ไหมคะ พอหมดฤทธิ์ยามันก็คลุ้มคลั่งเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องใช้ธรรมะที่แทรกเข้าไปในจิตวิญญาณเพราะถ้าอาโปธาตุเข้าไปนะมันจะมีอาการอยากขึ้นมาเรื่อยๆ DNA ก็จะสร้างมาใหม่ DNA ชนิดโลภไม่หยุด โรคมันจะแผ่เชื้อไปมีอาการติดเชื้อด้วยนะโรคนี้มีอาการติดเชื้อด้วยมันแผ่ไปหาคนที่อยู่ข้างๆอ่ะมันก็อยากได้ไปหมดเลย ทุกคนก็ เข้าใจไหมครับ นะเพื่อนก็โปรยมาให้ แล้วก็รับปุ๊บปุ๊บแต่คนที่มีวัคซีนดีๆฉีดวัคซีนดีๆมันจะไม่รับโรคนี้ได้เพราะโรคนี้เข้าไปไม่ถึงไม่สามารถเข้าไปถึงจิตวิญญาณของพวกที่วัคซีนดีๆได้ที่นี่พวกนี้มีวัคซีนดีๆฉีดให้พวกเราวัคซีนแห่งปัญญาเท่านั้นที่จะไปแก้โรคนี้ได้ถ้าไม่มีปัญญาไม่สามารถแก้โรคนี้ได้เพราะว่ามันตามันบอดแล้วมัน อัตตารู้จักอัตตาไหมคะ อัตตาคือตามใจตัวเองคนดีดีถูกครับลูกพี่ดีครับเจ้านาย ว่าคนนี้ตลอดนะมันก็จะอัตตามันก็โตเอาโตเอาโตเอาทีนี้มันจะพอโตมากๆมันก็เป่งมากๆเอาเข็มไปจิ้มนิดเดียว มันก็จะแตกเชาะเลยเพราะฉะนั้น <laughs> อัตตาสูงมันแล้วก็มันไม่แตกใช่ไหมมันขึ้นไปสูงมากมันไปอัดที่ลูกตาน่ะ เขาเรียกว่าอัตตาตาเลยบอดสนิทเลยคือมองไม่เห็นว่าทางที่มันดีคนดีๆเขาทำอย่างไรบ้างเพราะท่านนี้ตอนนี้ใช้ชีวิตมาประมาณ75ปีแล้วนะ ถ้าคำนวณแล้วเขียวคำนวณแล้วนะประมาณ 20,000 กว่าวันและ 27,000 กว่าวันคนเรานี้มีอายุขัยประมาณ 30,000 กว่าวันเอง ตอนนี้ต้องบอกว่าคุณหารแล้วนะยังอีกประมาณ 8,900 กว่าวัน 8,900 วัน 8,900 วันนี้ไม่รู้จะเอาตัวรอดไหมนะให้พ้นมาจากหลุมนรกเนี่ยเพื่อจะให้อัตตาที่ตามจะบอดบอดอยู่มันลืมขึ้นมาได้นะเขียวก็ไม่แน่ใจมันต้องใช้ธรรมโอสถมาฉีดต้องพามาเข้าค่ายนี้ได้เนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราจะชี้แจงตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นอาโปธาตุขึ้นมาปั๊บมันหลงนะพอทีนี้ธาตุไฟขึ้นมาปั๊บมันก็จะโทสะเกิดขึ้นสั่งมั่วเลยสั่งมั่วเลยสั่งมาทำร้ายพวกเราก็ได้ทีนี้อันอีกอันหนึ่งนะแล้วพอจิตมันก็แกว่งไกว คือถูกลมพวกเราลมดีๆพัดไปทางนี้พัดมาทางนี้ท่านก็จะอยู่นิ่งไม่ได้ไงมันก็แกว่งไปแกว่งมามันจะเกิดอาการโมหะเกิดขึ้นโมหะคือจะคิดไม่ออกเลยคิดไม่ออกว่าต้องทำยังไงทีนี้ก็ต้องกลับมาที่ <laughs> มาศึกษาพวกเรานี่แหละว่าอยู่ยังไงที่ไม่มีรองเท้าใส่แล้วมันมี happy <laughs> มันอยู่ได้มีความสุข แล้ว โรคที่หมอบอกว่าไม่หายเดี๋ยวก็จะหายด้วยเพราะการแพทย์แผนปัจจุบันอ่ะเขาไม่สามารถจะรักษาโรคแบบนี้ได้ต้องเอาการแพทย์ที่แหละการแพทย์พุทธโอสถมาฉีดเข้าไปให้วัคซีนทุกวันทุกวันพวกเราต้องมาฉีดวัคซีนกันด้วยนะเดี๋ยวติดเชื้อเดี๋ยวติดเชื้ออันตราย <laughs> ถ้าติดเชื้อแล้วไปไม่รอดนะมันอันตรายไปหมดเลยนั้นตกเป็นทาสแล้วถูกจูงจมูก ไม่ใช่ขอโทษนะคะถูกเพื่อนลากจูงจิตวิญญาณไปเพื่อนไปซ้ายซ้ายขวาหน้าหลังก็จะไปตามนั้นหมดเลยแต่ถ้าเรามีวิญญาณที่ถูกตรงมีวัคซีนที่เข้มข้นดีขึ้นนะเราจะไม่ไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลังเราจะมีทางสว่างแห่งอุโมงค์ว่าทางนี้มันถูกต้องเราก็จะไปทางที่ถูกเรื่องนี้เป็นเรื่องยิ่งใหญ่ของชีวิตจริงๆเพราะเราชีวิตอยู่ได้ไม่นานเขียวว่าแน่ใจว่าท่านถึงจะมีเงินเป็นล้านล้านนะถ้าวันนั้นมันจะหมดลมหายใจ ให้ล้านหนึ่งขอครึ่งนาทีได้ไหมอย่าเพิ่งเอาฉันไปเลยนะขอแค่ครึ่งนาทีให้ล้านหนึ่งให้ล้านหนึ่ง ขอครึ่งนาทีขอให้หายใจได้แต่ว่าหมดตอนนี้หมดเวลาท่านแล้วหมดโอกาสจะแก้ไขอีกแล้วหมดโอกาสจะแก้ตัวอีกแล้วล้านหนึ่งยมพบาลรับไม่รับ <laughs> จำมาไว้นะไม่รับใครทั้งสิ้นนะถึงจะดีขนาดไหนนะบอกให้ถึงร่ำรวยล้นฟ้ามหาศาลหากสังขารเจ็บป่วยไข้ไร้ความหมายเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่จริงๆแล้วชีวิตเราก็อยู่ได้ไม่นานหรอกแต่ว่ามันคิดไม่ออกเพราะตามันบอดจิตมันบอดด้วยไงถ้าจริงๆถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้นะเราก็จะช่วยที่มาที่เนี่ยสงสารสงสารเพราะว่าอายุก็75ปีแล้วนับดูก็25ปี 8,905 วันมันก็จะหมดอายุขัยแล้วแล้วยังไม่ทำดีอีกเนี่ย
เยอะกิ๊บต้องมานั่ง
มันจะไม่มีของที่อย่าลืมนะ
ยก
ยกเวลาด้วยเอาหมดแล้วเหรอ <laughs> อันเอาไว้รอบต่อไปนะคะก็เจริญธรรมค่ะ
โอ้โหสนุกมากเลยนะคะทำให้เราหลับหลับสลึมสลืออยู่ตื่นในบัดดลนะคะก็คุณเย็นน้ำคำนะคะได้วินิจฉัยนะคะว่า โรคที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเป็นก็คือโรคเกี่ยวกับจิตใจนะคะที่มีอาการขึ้นขึ้นลงลงมีสาเหตุหลักมีจากความอยากนะคะส่งผลให้มีอาการขึ้นขึ้นลงลงจิตใจว้าวุ่นเศร้าหมองนะคะวิธีแก้ก็คือต้องใช้ธรรมะแทรกเข้าไปในจิตวิญญาณนะคะให้เกิดปัญญาทางธรรมนะคะคือลดโลภะลดความอยากโลภะโทสะแล้วก็โมหะนะคะเมื่อกี้พี่น้องอาจจะไม่แน่ใจว่าอัตตาแปลว่าอะไรนะคะอัตตาเป็นภาษาทางธรรมแปลว่าความยึดมั่นถือมั่นนะคะมีตัวกูของกูเยอะนะคะ ค่ะ ก็อันนี้นะคะก็ทำให้ เราได้ทราบข้อมูลนะคะเกี่ยวกับ อาการนี้นะคะแล้วเราก็รู้วิธีรักษาด้วยพี่น้องที่ใครมีอาการใกล้เคียงลักษณะนี้ก็จะได้รู้แนวทางในการรักษาตนเองนะคะค่ะท่านต่อไปนะคะก็จะได้พบกับแพทย์หญิงลัคนาแซ่โซนะคะท่านจบปริญญาตรีนะคะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะปริญญาโทและปริญญาเอกนะคะสาขาวิชาพระพุทธศาสนานะคะจากมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะคะ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยขณะนี้ปัจจุบันเป็นนิสิตระดับป.เอกค่ะ ท่านเป็นแพทย์นะคะเมื่อกี้เราฟังพยาบาลวินิจฉัยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาฟัง แพทย์ค่ะแพทย์แผนปัจจุบันวินิจฉัยว่าสาเหตุกับทางแก้จะเหมือนหรือต่างกันอย่างไรเชิญค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ พี่น้องทุกท่าน ค่ะ ก็เมื่อกี้ได้ฟังที่พี่เขียวพูดเนาะพี่เขียวก็เป็นพยาบาลนะคะ แผนปัจจุบัน แต่ได้มาศึกษาธรรมะนะคะ ก็เลยรู้ทางธรรมด้วย พอดีก็เหมือนกันนะคะคือเป็นแพทย์แผนปัจจุบันนะคะ แต่ก็มาศึกษาธรรมะ เพราะว่าเรารู้ว่าธรรมะเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะสำคัญกับชีวิตทุกชีวิตเลยนะคะ เพราะถ้าไม่มีธรรมะเนี่ยอะไรอะไรก็จะวุ่นวายไปหมดนะคะ คือสมัยที่ตัวเองยังเป็นนักศึกษาแพทย์เนี่ยนะคะ คือเรียน 6 ปี พอถึงปี 6 เนี่ยเขาจะเรียกว่า extern นะคะ ซึ่ง extern เนี่ยก็จะมีพยาบาลที่อายุเยอะหน่อยที่เรียกว่าเก๋าว่างั้นเถอะ ก็จะ เรียกว่าใช้ก็ได้นะคะ ชอบใช้ extern นะคะextern เดี๋ยวไปเจาะเลือด extern เดี๋ยวมีตรวจปัสสาวะเตียงนั้นเดี๋ยวอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ ที่เขาต้องใช้แบบเนี้ยไม่ได้แปลว่าพยาบาลจะมาโกรธแค้นหรือจะมาจิกหัวใช้นักศึกษาแพทย์นะคะ แต่ว่าท่านก็มีเหตุผลนะคะ ท่านให้เหตุผลว่าเนี่ยรู้ไหมว่า พอคุณจบไปอ่ะ จะไม่มีใครกล้าเตือนคุณอีกเลย พอคุณออกไปเป็นหมอ ใครก็จะเชื่อคุณ ใครคุณพูดอะไรคนก็จะทำตาม พูดอะไรก็จะดูน่าเชื่อถือ แล้วเป็นอาชีพที่สังคมให้การยอมรับนับถือ ซึ่ง ตรงเนี้ยถ้าเราไม่มีคุณธรรมนะคะ เป็นอะไรที่เสี่ยงมากเลย คืออาชีพนี้นะคะ คือถ้าจะทำดีเขาบอกว่าได้ช่วยเหลือคนเนี่ยก็จะช่วยเหลือได้มาก แต่ถ้าจะเอาความรู้นั้นไปทำชั่วเนี่ย ก็ชั่วได้มากเหมือนกันนะคะ เพราะว่า เราจะมาวินิจฉัยคนเนี่ย คือบาดแผลเท่านี้ ถ้าเราจะให้ความเห็นว่ามันเล็กน้อย ก็คือเล็กน้อย บาดแผลเท่านี้ถ้าเราจะให้ความเห็นว่านี่มันใหญ่ มันก็ใหญ่ เพราะฉะนั้น คำพูด ที่หมอให้ความคิดเห็นไป มันจะทำให้กลายเป็น ดูดีดูเป็นบวกก็ได้ จะทำให้ดูเป็นลบก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่จะต้องระวังมากๆเลยนะคะ เพราะว่า ถ้าจะอาศัยแค่ว่าเอาหลักฐาน ทางด้านนอกน่ะคุยกันมันไม่พอนะคะ เพราะว่าหลักฐานมันก็สร้างเท็จได้ ค่ะ นี่พอเราจะจบมานะคะ ก็คือ พระบิดาแห่งวงการแพทย์แผนปัจจุบันของไทยเนี่ย คือพระองค์คือสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก คือเป็นพระชนกของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ซึ่งท่านได้ตรัสไว้นะคะ เพื่อที่จะให้คติ ให้ข้อคิดให้สติกับคนที่จะจบไปเป็นหมอทุกคนนะคะ โดยท่านได้ มีพระราชดำรัสนะคะว่า ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศจะตกแก่ท่านเอง หากท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ให้บริสุทธิ์นะคะ พระราชดำรัสนี้คือเป็นสิ่งที่คนที่จะจบเป็นหมอทุกคนไม่มีใครไม่รู้นะคะ ทุกคนรู้หมด แต่พอเราเริ่มมาทำงานเนี่ย ใครที่จะยังสามารถที่จะทำตามที่พระองค์ทรงได้ให้โอวาทนี้ไว้นะคะ เพราะว่าคนเราพอ ความโลภเริ่มเข้ามานะคะมันจะเริ่มเข้ามาทีละนิดทีละนิดโดยที่ไม่รู้ตัว ไม่ใช่ว่าจะมาแบบโจ่งแจ้ง หรือว่าจะไปทำชั่วแบบโจ่งแจ้งนะคะ คือจะทำอะไรมันก็ต้องเนียนหน่อย คือเรียนจบมาขนาดนี้นะคะ จะมาทำโจ่งแจ้งมันก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นคือถ้าจิตบริสุทธิ์เนี่ยก็ทำดี แต่ถ้าจิตไม่บริสุทธิ์เนี่ยทำชั่วก็มีวิธีการทำชั่วแบบเนียนๆนะคะ เพราะฉะนั้นคือในกรณีที่อย่างกรณีเนี้ยนะคะ ที่มีผู้ป่วยที่เป็นนักโทษในระดับประเทศเลยเนี่ย ถ้าหมอไม่ ธรรมะในใจไม่มั่นคงไม่เด็ดเดี่ยวจริงๆนะคะ มันก็ยากมากเลยที่จะต่อต้าน อำนาจกิเลสที่มันค่อยๆคืบคลานเข้ามาคืบคลานเข้ามานะคะ สิ่งที่จะมาตอบแทนให้กับการที่ เราที่ทำไม่ดีน่ะ มันก็มีไงมีสิ่งล่อใจนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ว่าใครรับหรือไม่รับอะไรหรือว่าไปทำทุจริตอะไรนะคะ เพียงแต่ว่าอยากจะเตือนสตินะคะ ในฐานะที่เพื่อนร่วมวิชาชีพเดียวกันนะคะ หรือว่าผู้ที่อยู่ในวงการสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นพยาบาล เป็นเภสัชกร เป็นทันตแพทย์ เป็นอะไรก็ตามนะคะ คือถ้าเราไม่มีธรรมะตรงเนี้ยในใจที่มันหนักแน่นมากๆ เด็ดเดี่ยวมากๆนะคะ มันก็จะต้านทานความชั่วไม่ไหวนะคะ หรือว่าต่อให้เราจะอยาก บางทีใจเด็ดเดี่ยวแล้วนะคะแต่ว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกบีบบังคับก็มีนะคะ คือ มันเป็นอะไรที่ บางทีก็ตัดสินใจยากเหมือนกันนะคะว่าจะทำหรือไม่ทำอะไร แต่ทีนี้ถ้าธรรมะข้อสุดท้ายที่ สมเด็จพระราชบิดาตรัสไว้คือหากท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ให้บริสุทธิ์คำนี้แหละค่ะสำคัญมากๆเลยนะคะคำว่าบริสุทธิ์ คำว่าบริสุทธิ์คือเรารู้ว่าใจเราบริสุทธิ์ นะคะอย่างเราจะช่วย คนคนหนึ่งเนี่ยเราก็รู้ว่าใจเราบริสุทธิ์นะคะแต่เราช่วยด้วยความไม่บริสุทธิ์เนี่ยเราก็รู้ว่าใจเราไม่บริสุทธิ์นะคะ นั่นคือ ในทุกสาขาวิชาชีพแหละก็จะมีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีแล้วก็ในหลวงร.9เนี่ยท่านก็ ตรัสไว้ด้วยนะคะว่า ในทุกอาชีพเนี่ย คือท่านตรัสนะคะว่าในบ้านเมืองนั้นมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใคร ที่จะทำให้คนทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขเรียบร้อย จึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี หากแต่อยู่ที่การส่งเสริมคนดีให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองและควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราคนที่เขาจะคิดการชั่วอยู่แล้วอ่ะ คือกิเลสในใจมันหนานะคะคือเราไปพยายามจะให้เขาเป็นคนดียังไงเขาก็ไม่เป็นหรอก ค่ะเพราะฉะนั้นก็ตรงกับที่ในหลวงร.9ท่านตรัสไว้นะคะว่าเราไปทำให้ทุกคนเป็นคนดีไม่ได้แต่สิ่งที่เราทำได้คือการส่งเสริมคนดีให้มาปกครองให้มามีอำนาจนะคะ แต่ตอนนี้คือ ผู้นำของประเทศก็ อยู่ในพรรค ของ ท่านที่กำลังป่วยนะคะที่ตอนนี้หายป่วยเฉียบพลันนะคะ เพราะฉะนั้นคือ พวกเราถ้าพวกเราไม่มาช่วยกันเนี่ย ใครจะช่วยในเมื่อตอนนี้คืออำนาจก็ถูกกุมไปแล้ว ใช่ไหมคะเราจะไปกุมอำนาจก็ไม่ได้นะคะเราไม่ได้มีอำนาจนั้นแต่สิ่งที่เรามีก็คือ คำว่าประชาธิปไตยคืออำนาจเป็นของประชาชนประชาชนทุกคนเพราะฉะนั้นคือตอนนี้เราก็เลยมาร่วมกันแสดงพลังนะคะแสดงความคิดเห็นเรามีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นในฐานะประชาชนนะคะแล้วเราก็มารวมพลังเพื่อที่จะให้เห็นว่ามีคนนะคะที่เขาไม่ได้เห็นด้วยกับวิธีการนี้นะคะมีคนที่เขาเห็นถึงข้อพิรุธมีคนที่เขา เขาต้องการที่จะช่วยกันปกปักรักษาบ้านเมืองค่ะ งั้นพอพวกเรามาเนี่ยอย่างน้อยนะคะ ความชั่วที่จะทำได้โดยง่ายเนี่ย มันก็น้อยลงมันก็ชะลอลงมันก็ช้าลงไม่ใช่ว่าจะทำได้โดยง่ายนะคะถึงแม้เราจะไปห้ามไม่ได้ซะทีเดียวแต่อย่างน้อยได้ช่วยชะลอมันก็ยังดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้น ขอให้กำลังใจคนดีทุกๆท่านนะคะ คนดีอย่าท้อแท้นะคะเพราะถ้าคนชั่วจะกำเริบถ้าคนดีท้อแท้เพราะฉะนั้นเรายังจะรบกันอีกยาวค่ะอย่าเพิ่งท้อแท้นะคะขอให้กำลังใจทุกๆท่านค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะเมื่อกี้ผู้เสวนาท่านแรกเป็นพยาบาลนะคะก็วินิจฉัยอาการของนักโทษเด็ดขาดชัยทักษิณท่านที่สองท่านเป็นแพทย์ ท่านวินิจฉัย การวินิจฉัยของแพทย์อีกทีหนึ่งนะคะ ว่า มีข้อสงสัยเกี่ยวกับผลการวินิจฉัยนะคะว่านักโทษเด็ดขาดชัยทักษิณเนี่ยมีอาการขึ้นๆนะคะแล้วก็ลงๆนะคะขึ้นๆแล้วก็ลงๆแล้วแต่วันนี้เนี่ยสามารถที่จะออกจากโรงพยาบาลได้อย่าง เป็นปกติฉับพลันนะคะ นั่งด้วยนะคะไม่ได้นอนจริงๆอาการขึ้นขึ้นลงลงมันน่าจะอยู่ในท่านอนเนาะ <laughs> อะไรทำนองนั้นนะ แล้วทีนี้ท่านก็บอกว่าการ ท่านวินิจฉัยนะคะการวินิจฉัยของแพทย์ว่าแพทย์เนี่ยมีจริยธรรมแค่ไหนนะคะมีจรรยาบรรณแค่ไหนนะคะมีความมั่นคงเด็ดเดี่ยวในการทำสิ่งดีละสิ่งชั่วได้อย่างไรนะคะ ในการที่จะตัดสินใจวินิจฉัยนะคะรักษาดูแลด้วยใจที่บริสุทธิ์ปราศจากอคตินะคะมีความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็ ท่านทราบว่าวินิจฉัยออกมาแล้วนะคะสาเหตุ เกิดจาก ขาดจริยธรรมนะคะขาดคุณธรรมในจิตวิญญาณเกิดจากกิเลสนะคะอันมีจากความอยากเป็นเหตุนะคะรู้สึกว่าจะสาเหตุเดียวกันเลยนะคะ รู้สึกว่าโลกสองโลกนี้หรือว่าบุคคลสองกลุ่มนี้เกิดจากสาเหตุเดียวกันนะคะวิธีแก้คือใช้ธรรมะแทรกซึมเข้าไปในจิตวิญญาณให้เกิดปัญญาทางธรรมให้พ้นอวิชชาคือโลภะโทสะโมหะค่ะต้องขอขอบพระคุณท่านที่สองนะคะ ท่านที่สามน่าสนใจมากนะคะที่ ท่านจะมา วิเคราะห์อย่างไรนะคะ ขอแนะนำให้รู้จักกับดร.ผุสดีนะคะ เจริญไวยเจตนะคะ ท่านจบปริญญาเอกนะคะ ยุทธศาสตร์และพัฒนาภูมิภาค มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ค่ะ ปริญญาโทบริหารธุรกิจนะคะ จากธรรมศาสตร์ ปริญญาตรีบัญชีบัณฑิตจากธรรมศาสตร์เช่นกันค่ะ ไม่ทราบว่าสายบัญชีจะวินิจฉัยใครอย่างไรเชิญค่ะ
ค่ะเจริญธรรมทุกท่านค่ะ บุษดีเจริญวยเจตค่ะ นะคะเรียนบัญชีแล้วก็เป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาตมา 17 ปีค่ะเป็นคุณครูสอนนะคะมีโอกาสสอนในเรื่องเกี่ยวกับการตรวจสอบทุจริตนะคะ เมื่อวานตั้งแต่ฟังข่าวมาเนี่ยก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะท่านควรจะออกมาเวลาไหนเที่ยงคืน1 นาทีของวันที่ 18 หรือเปล่าก็คือ 00.01 ไม่ราชการไทยไม่มีทางนะมันเวลานั้นไม่ใช่เวลาทำงานนะคะกฎหมายที่เรารู้จักกันก็อย่างน้อยต้องเห็นลายนิ้วมือลายมือใช่ไหมคะลายมือจะสักกี่โมงโอ้ราชการไทยปกติวันอาทิตย์อีกต่างหากนะไม่น่าจะเช้าเวลาที่เราจะไปเยี่ยมท่านเพื่อจะส่งท่านออกมาถ้าท่านออกมาก็น่าจะเหมาะสมอยู่นะคะที่เรานัดกันนะคะก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะคะที่ราชการไทยนะคะหน่วยงานทุกหน่วยงานขยันค่ะนะคะทำงานแต่เช้าเลยนะคะในวันอาทิตย์ด้วยนะคะ ค่ะนะคะเป็นทิศทางที่ดีนะคะเปิดศักราชของนะคะเดือนนี้นะคะ ในแง่ของการเป็นครูนะคะสอนธรรมาภิบาลสอนเรื่องทุจริตมาเนี่ยนะคะโอ้โหเครียดเลยค่ะ คือทุกครั้งถ้าจะต้องสอนเรื่องการตรวจสอบทุจริตเนี่ยเขาจะมีเรื่องของโมเดลสามเหลี่ยมแห่งการทุจริต การทุจริตจะเกิดขึ้นได้ต้องมี3องค์ประกอบนะคะองค์ประกอบแรกแรงจูงใจหรือว่าความกดดัน คืออยากใช่ไหมคะมีอยากมีอะไรอีกมีอะไรสักอย่างหนึ่งแหละหรือกดดันถูก ข่มขู่ถูกอะไรต่างๆเพื่อให้ทำนั่นคือจุดที่1ที่ต้องมีจุดที่2คือโอกาส คือถ้า มีของวางไว้ไม่มีอะไรมาล้อมไว้ไม่มีใครบอกไม่ใครสอนอะไรหยิบฉวยง่ายๆโอกาสเยอะเมื่อมีแรงจูงใจบวกกับอย่างที่3เนี่ยเขาหยิบแน่ แต่ถ้ามีอะไรมาป้องกันซึ่งโดยหลักโดยทั่วไปของสังคมก็คือมีเรื่องของจริยธรรม